อืม
อร่อยมากนะครับแล้วที่สำคัญแบบน่าจะ สองพัน up นะ เพราะว่าดู
ของพรีเมียมขนาดนี้นะ
ไม่เป็นไรผสมเลยนะ
คุณเป็นคนทานสามน้ำนะ
ใช่
เขาเรียกว่าแพลตินัมซาชิมิเซตนะครับนี่มันอะไรกันเนี่ยชีวิตทำบุญด้วยอะไร
แพลตินัมซาชิมิเซตนะครับ เนื้อเน้นมากนะครับ เป็นสุกี้ยา
สกิกิสกิกิสกิกิ
สุกี้ยากิ
สุกิยากิอะถูกนี้เลยนะครับนี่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 อืมอืม
สวัสดีครั
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณอีคิวเจอกันอีกแล้วแม่กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการเลียขอบปากนะครับคุณผู้ชมเราก็กลับมาอีกแล้ววันนี้เรามาที่เกษตรเดอะวอล์กนี่คุณหัวแดงอีกแล้วนะครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเฟดู เลียขอบปากนะครับ นะครับ ใช่เลยนะครับผมวันนี้
หัวแดงแล้วมีอย่างอื่นแดงไหมครับ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้แต่งช่วยแต่งช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไม่มีเพื่อนวันนี้คุณพามาที่นี่เกษตรเดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์คุณพามาที่ร้านอะไรครับ
<laughs> อ่านะครับ ใช่ วันนี้มาที่ร้านโคเอ็นชาบูแอนซูชิบาร์นะครับผม
เฮ้ยจริงเปล่าจะบอกว่านี่เป็นคนชอบชาบูมากจริงเป็นคนชอบทานเนื้อ
ใช่ จริงเหรอ วันนี้ไง อ่า
อ่ะ
วันนี้เหมาะมากเลย
วันนี้เฮ้ย
เพราะวันนี้มาเนื้อเน้นๆและแน่นๆด้วยนะครับผม
เนื้อเน้นๆ อ่ะเขาบอกว่าที่นี่นะครับตอนส่งเมนูมาเขาบอกว่าที่นี่มีอาหารญี่ปุ่นรสเด็ดและเป็น original ด้วย
ใช่
ราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูกมากนะ
แต่ถ้าเกิดชาบูเริ่มต้นที่ไหนชาบู
ชาบูเริ่มต้นที่
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม
เรียกได้ว่าอร่อยแล้วก็เนื้อฟูๆมากๆแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองกิน
ใช่ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ที่เรียกได้ว่าเนื้อเยอะมากๆเลยครับแล้วก็อาหารอร่อยมากๆเลย
ใช่เลย
แล้วเครื่องดื่มก็ refill ด้วยโอ้ยคุณอีคิวตอนนี้ถ้าคุณพาขนาดนี้คุณกี่ที่
ใช่ครับ วันนี้จริงๆจองจองมาสามนะ
ถ้าไปจองถึงสามที่
อ่ะเผื่อช่างภาพด้วยใช่
ออกเพื่อช่างภาพจริงๆแล้วคุณน่าจะจองสักห้าที่
อ่ะจริงเหรอ
เราจะได้ตีเนียน
อ๋อเออเนาะเป็นความคิดที่ดีเลย
แต่ตำรวจอยู่ตรงนู้น โอเคเราพร้อมไปกินกันแล้วตามเข้าไปข้างในเลยครับตามเข้าไปครับ
โอเคไป ทุกราคา refill น้ำได้หมดเลยนะผม
อ่าใช่นี่มีอะไรบ้างไหนลองแนะนำน้ำดิ
ก็นี่มีชาอูหลงด้วยนะ
ชาอูหลง
ใช่แล้วก็มีชาเขียวมะลิ
ชาคามาริ
ใช่เลยแล้วก็น้ำเปล่านะ
มีน้ำเปล่ามีอะไรกาแฟมีกาแฟมีเบียร์อ่ามี
ใช่ อ่า
น้ำอัดลมด้วย
นี่มีน้ำอัดลมด้วยนะผมใช่
มีไอติมให้ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้
คือ refill หมดเลยนะครับ
ตอนนี้ยังไงคุณคิวเราจะย่องไปดูพ่อครัวก่อนนะเชฟมีเมนูอะไรเด็ดลองไปส่องถึงครัวกันไหม
ใช่ เอาไป
ตามไปดูนะครับคุณ นี่นะครับคุณผู้ชมมาแล้วครับนี่นี่เอามือไปจับร้อนนะครับร้อน
โอ้ อันนี้เป็นปูนะครับ แต่
ปูเหรอ
ใช่นี่ไงปูกระดองปูเนี่ย
อ่ะปูแล้วข้างในเป็นอะไร
ข้างในเป็น
สีเหมือนปลาร้าไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ข้างในมันคืออะไรครับ
อ่าข้างในเป็นหอยเชลล์ครับผม
อ๋อเป็นหอยเชลล์นะ
หอยเชลล์ อันนี้คือซุปหอยเชลล์ไม่ใช่
อ๋อ ดูแบบเนื้อหอยเชลล์แบบว่าแน่นมากนะครับ
เชลล์มันหอยเชลล์มันปูอ๋ออันนี้ก็คือยกซดแล้วเดินดื่มได้เลย
อ๋อ
ครับผมก็ระวังร้อนนิดนึง
ระวังเริ่มเลยครับคุณคิว
อ๋อเดี๋ยวก่อนมันร้อนนะ
คุณเติมที่โต๊ะ
มันร้อน
โอเคอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาที่จะนำมาเป็นเครื่องซูชิต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูโอ้ยนี่ก็น่ากินมากเลย
ใช่ครับ อืม
เอออ่ะ อ่าอ่าก็จะมีทั้งเนื้อซูชิมีไข่หวานมีปูอัด
นี่
มีกุ้ง มีอันนี้อะไรนะอะไรคุ้น
ใช่
หอยปีกนกครับผมชื่อไง
ๆหอยปีกนก
อ๋อหอยปีกนกเนาะหอยปีกนกนะ
หอยปีกนก หอยหอยปีกนกอ่า ถูกต้อง แล้วก็มีเนื้อปลาต่างๆ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งที่โต๊ะกันตอนนี้ก็คือเรียกว่าบรรยากาศนี่ที่นั่งก็ครื้นเครงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเนื้อของเขาจะอร่อยแค่ไหน
ใช่ครับ
ที่ร้าน
kouensushibar นะครับ
ตามไปเลียขอบปากกันเลยครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผม
อ่า ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วคุณคุณอีคิว
ใช่มาถึงร้านกันแล้วนะครับผม
ยังไงครับยังไงจะเริ่มจากอะไรเราแนะนำน้ำจิ้มก่อนนะว่าที่นี่
อ่ะ
น้ำน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก่อนดีกว่า <laughs> น้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มถูกแล้วอ่ะ
อ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรคุณอีคิวครับ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม
ชูกล้องกันนี่ครับ
นี่ตอนนี้จะเป็นน้ำจิ้มงานะครับผมนี่ดูสีขาวนัวมากใช
น้ำจิ้มงาเขาบอกว่ามันมานัวๆใช่ไหม ขอชิมได้ไหมข่อชิมขอชิมขอชิม
อ่ะลองชิม
อ่าอันนี้สีมันก็ข้นๆนะมันมายองเนสเนาะ
ชิมบ้างนะครับ
อืมอร่อย เปรี้ยวเล็กๆนัวๆอืมอืมอืม
อืม อืมหอมหอมงามากเลยนะครับ
วันนี้วันนี้ต้องสุดๆแน่อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบไทยๆ
ใช่ ใช่
เครื่องเคียงของมันก็คืออันนี้เลยค่ะ
นี่ก็จะมีพริก
ใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็มีกระเทียม
นะแล้วก็มีกระเทียมด้วยนะครับ
ปกตินะอ่ะ
อ่า
อันนี้รสเด็ดเขาบอกเป็นคอนสึ
พรสึนะครับพรสึนะครับพอพานนะครับใช่พรสึนะ
คอนสึนะครับเป็น คอนสึ พอพานะครับ กินบ่อยเดี๋ยวลืมชื่ออ่ะอันนี้ยังไงครับเครื่องเคียงของมันทานด้วยกันเป็นหัวไชโป๊แดงใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะมี หัวไชเท้าแดง
หัวไชเท้าแดง่
ใช
ทำไมไปจำหัวไชโป๊ไม่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันนะครับ
หัวไชเท้าแดงอร่อยหก อ่ะแล้วก็นี่ก็คือทานด้วยกันกับคอนสึอ่า
ใช่ก็ใส่ผสมกันได้เลย
แต่ตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเราเราจะลองจานแรกก่อนที่เรากำลังกิวนะฮะนี่คุณผู้ชมตอนนี้นี่เลยเราขออุ้ยร้อนอุ้ยอุ้ย
โอ้ยร้อน
acting acting จริงๆมันก็ร้อนจริงๆนะอันนี้เขาเรียกว่าหอยเชลล์ ย่าง spicy cheese
<laughs> ชีสน
นี่อุ้ยคือเดือดมากๆนะคุณผู้ชม
ี่ดูชีสเน้นๆเลยนะครับ
เรามาดูว่าชีสมันเป็นยังไง ตักอันนี้คือหอยใช่ไหม
อืมดู
อุ้ยนุ่มๆดูดูดูกล้องดูครับอันนี้สามารถคลุกเคล้าเป็นผัดไทยได้ไม่ใช่
ดูความยืดของชีส ใช่
เฮ้ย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 อ่ะกินด้วยกันพี่คิวคิวพี่คิวร้อนนะเตือนเลยพูดเลย
นี่ดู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 ความยืดของชีสนะครับ
ดูความยืดของชีสนะ นี่นี่นี่โอ้โห
อืม
พร้อมนะครับผู้ชม
อ่า
ขออนุญาตเป่า
อ่าขอชิมหน่อยนะครับขอชิม
โอ้ โห
โอ้ดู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 ยืดมาก
อือหือ
อืม
อือหือ
จะมีความเค็มๆนัวๆของชีสนะครับ
อืม
อร่อยมากแล้วที่สำคัญ
อร่อยมาก
ได้รับความหวานของหอยเชลล์มากเลยนะครับผมอร่อยอร่อย
ถูกต้อง ชีสอร่อยมาก
ใช่
ชีสดีด้วยหอยเชลล์ก็สดมาก
สุดยอด ชอบชีสแบบว่ามีความยืดหนามากนะครับ
อีกอันหนึ่งคุณดิคิวยังไงครับ
แล้วก็อันนี้ที่แนะนำนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นหอยเชลล์ย่างซอสมันปูนะครับผมอ๋ออ๋อจับเลยอ๋อขอบคุณนะครับ
อืม โอเคขอบคุณขอบคุณมากนะครับ โอเคอ่ะพี่คิวลองตักมาสิ
อ่า
ลองชิมดู คือข้างในมันเป็นอะไรเป็นหอยเหรอ
ใช่จะเป็นหอยเชลล์นะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบมันปูนะอันนี้เป็นซอสมันปูนะครับ
ขอบคุณครับโอ้
อ่านี่
คุณผู้ชมดู ดูดูดูเดือดเดือดเลยเนาะ
อันนี้อันนี้ใช่
แต่สีมันเหมือนเหมือนโคนโคนเนาะมันเป็นโคนโคนนะ
ใช่ มันคือมันปูนะครับสีนี้ใช่
มันคือมันปู โอ้หอยเชลล์หอยเชลล์คือหอยเชลล์
อืมหอมหอมหอมมากเลยนะครับ
อืมกัดเข้าไปนะ กัดโดนไข่อันนี้อร่อยอ่ะ
มันปูมันมีความแบบมันมากนะครับผมและที่สำคัญไม่คาวด้วยนะครับผม
ใช่
แล้วก็เช่นเดิมเลยตัวหอยเชลล์นี่คือแบบว่ามีความสดมากแล้วที่สำคัญเลยหวานมากด้วย
อร่อยมาก ร้อน ร้อน
<laughs> หวานมากนะครับผมโอ้ยชอบชอบชอบ
นี่คุณอันนี้เขาเรียกว่าซูชิ
อ๋อ
ซูชิก็คือมีทุกอย่างแต่เขาบอกว่าที่นี่มันพรีเมียมกว่า
ยังไง
เราจะเริ่มจากจานแรกนะเขาบอกว่าข้าวปั้นแซลมอนหน้าปลาไหลโฟกาดู
อ่าครับ อ
ดูคืวามเป็นแซลมอนและโฟกาของเขานี่มีน้ำจิ้มเลยคุณผู้ชมดูดูโฟกานี่คือแพงมากนะแต่ตอนนี้มันจะอยู่ในปากของเรานะครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะวิคิวขอขอประเดิมก่อนเลยเกรงใจจังเลยเกรงใจจังเลยนะทีเดียวนะทีเดียวถ้าเกิดขนาดนี้ครับ
ม โอ้ เอาเลยครับ เอาเลยเอาเลยถ้าเกิดขนาดนี้ก็ไม่ต้องละมันก็ไม่ต้องละมั้งครับ
มัน มันเข้ากันได้ดีในคำเดียวกันนะ
<laughs> มันยังไงครับ
ข้าวมันรวนกำลังดีแล้วก็ โฟกามันมีความเป็นแบบ อร่อยมันมันละมุนอ่ะ
อืม อืม
มีความนัวๆอร่อย ข้าวปั้นแซลมอนหน้าปลาไหลโฟกา
อ๋อ
ของคุณนี่คือมีอะไรครับ
นี่เลยแนะนำเลยอันนี้ให้มาเป็นช้อนเลยนะครับ
ให้เป็นช้อนเลย
อันนี้นะครับเป็นกุ้งโบตันโฟกาไส้ทรัฟเฟิลนะครับผมนี
ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนี่
่ นี่เสิร์ฟมาแบบเป็นช้อนเลยนะครับคือพอดีคำเลยนะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะคุณคิวลองกินดูครับ
อ่า นี่ นะ
โฟกาจริงๆแล้วมันคือ ไข่ห่านเหรอตับห่านเหรอ ใช่ไหมคะไข่แบบตับห่านเนาะ เป็นไงบ้าง
อืม
จุกเหรอครับ
อืม คือมันจะมีความหอมนะครับแล้วก็
อือหือ
มันจะมีความแบบว่าเค็มๆนิดนึงนะครับแล้วก็
อืม
ตัวกุ้งนะครับคือแบบอร่อยมากแล้วก็ได้รับ อ่า ความสดนะครับแล้วก็มีความหวานของเนื้อกุ้งด้วยนะครับผมมันก็จะทำให้แบบเข้ากันกับตัวเห็ดทรัฟเฟิลนะครับผมตัวนี้อืร่อยมากนะครับ
อ ม อืมโอเคอ่ะอันนี้มาถึงของเราอีกอันหนึ่งก็คือข้าวปั้นหน้าโบตันชีสนะครับมี นี่ก็เรียกว่ากุ้งโบตันเนาะแล้วก็มีชีสแล้วก็มีไข่กุ้งเนาะโอเค
อืม
เอาละครับเอาละครับเอาละครับพร้อมนะครับคุณผู้ชม
อืม
อือหือ
เต็มปากพอดีเลยนะ
นึกว่าจะเข้
<laughs>
อร่อย ชีสอะเข้ากับไข่อะอร่อยมาก
อืมเป็น ข้าวปั้นหน้าไข่ปลาแซลมอนนะครับนี่
อืมขอด้วยได้ไหมขอด้วยได้ไหมขอด้วยได้ไหมนี่คุณผู้ชมดู
นี่นะนี่นะนี่นะ ดูดูความอ่าไข่ปลาแซลมอนนะครับคือแบบว่าให้แบบว่าล้นมากเลยนะครับผม
อืม อือหือ
อืม
อืม อืมมันมีวาซาบินี่
คือกัดไปแล้วคือแบบว่าแตกในปากเลยนะครับ
อืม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 
อร่อยมากนะครับแล้วที่สำคัญแบบ อุ้ยอร่อยอร่อยแบบว่ามีความแตกในปากนะครับ
อร่อยอ่ะ อืม
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
กับ อ่าข้าวปั้นหน้าไข่ปลาแซลมอนนะครับตัวนี้โอ้โหอร่อยมากๆเลย
อืม ข้าวปั้นหน้าโฟกาสีนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม มีมีห่อสไลด์เล็กน้อย อ่าคุณคิวชอบกินวาซาบิไม่ใช่
อืม
อาจจะจ้วงนิดนึงเนาะให้มันติดกลิ่นแล้วลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหมลองแบบแตกต่างจากแบบชาวแบบไทยเนาะ
อ่าใช่ถ้าแบบ
นี่นะครับข้าวปั้นหน้าโฟกัสนะครับ
แบบว่าไทยๆใช่ไหมครับ อ่า
อือหือ อ๋อตัววาซาบิมาเลย
เป็นไงบ้าง
อันนี้มีความนัวของโฟกัสเหมือนเดิมยังคงความรสชาติดีแล้วก็มีสาหร่ายมาตัดเอานะครับแล้วก็
อืม
อร่อย รสชาติพวกเราอร่อยอยู่แล้วที่นี่ของสดจริงๆ
อืม
คุณคือคนครับ
นี่เลยแนะนำเลยนะครับอันนี้เป็นข้าวปั้นหน้าปลาไหลนะครับนี่
หน้าปลาไหล
นี่ดู
เป็นคนชอบกินปลาซะด้วยสิ
โอ้โหดูแบบ ดูปลาคือแบบว่าชิ้นแบบแน่นๆมากเน้นมากเลยนะครับ
อือหืออือหือ อือหือ
อืม มันจะมีความหวานของซอสนะครับ
อือหือ
แล้วก็เนื้อปลาไหลนี่คือนุ่มมากนะครับ หอมมากเลยนะครับผม และที่เราชอบซอสมากเลยอันอันนี้เขาเรียกว่าซอสอะไรครับ ซอสเทริยากินะครับผมอร่อยมาก
ซอสเทริยากิ อืม
อืม
จะบอกว่าที่คุณผู้ชมถ้าบอกว่าใครมานะราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะมีเอ่อเป็นซูชินะครับแล้วถ้าบอกว่าใครอยากจะทานชาบูราคาเริ่มต้นที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่
แต่ที่เรามาทานในวันนี้นะคุณผู้ชมบอกเลยได้ว่าคนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เท่านั้นเอง
สองชั่วโมงเต็ม
ใช่
refill เติมน้ำไม่อั้น
ใช่แล้ว
แล้วก็โทษทานได้ทุกอย่างนะครับคุณอยากกินอะไรกินอยากกินของแพงที่สุดกินเลือกไปเลย
ใช่
นี่ยังไม่หมดนะครับนี่แค่ออเดิร์ฟ
เอาให้เต็มที่เลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่จานเมนูต่อไปเลยคุณคิว
โหแบบ
คุณผู้ชมคุณคุณที่คิวคุณจะบอกอะไรป่ะที่คุณเลือกพันสองเก้าเก้านี่ว่าเด็ดแล้วนะแต่อันนี้คือแพลทินัมซาซิมิเออ
ซาชิมิอ๋อ
หนึ่งเซตราคาเท่าไหร่ให้ทาย
อืม
ของพรีเมียมแบบนี้เลยคุณให้ทายราคาเท่าไหร่
น่าจะสองพันอัพนะเพราะว่าดู
ของพรีเมียมขนาดนี้นะใช่ไหมแต่เนี้ยราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย จานเดียว
ถูกมาก
แล้วคุณดูคุณเราที่เรากินนี่แค่จานเดียวโอ้โห
โหแบบคือขนาดนี้คือทั้งหมดนี้คือพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้โหถูกมาก
ถูกมากนะอ่ะ อันนี้เราเริ่มจากอะไรก่อนดี
ฮามาจินะครับนี่อ่านี่ให้ให้คุณเฟยเลยนะครับ
ปลาฮามาจิอ่ะมาคุณคิวเราต้องลอง อ่ะคุณปลาฮามาจิครับนี่คุณผู้ชมตัวแบบนี้นะครับนี่เนื้อปลาแบบนี้เลยเนื้อหนังเนาะ
อืม โอ้โหแบบว่าสไลด์นี่คือแบบหนามาก
อืม ขออีกทีนะ
อื
อืม
ม
เฮ้ย
ใช่
อร่อย
อ่านะครับ
คุณเจอครับพุ่งมันพุ่งมัน
อ่านี่อันนี้เป็นกุ้งโบตันนะครับผมนี่เลยดู
อืม มีความแตกต่างจากกุ้งไทยเนาะ
ดูแบบว่าเนื้อใสมากครับดูความสดเลยนะครับใสมากไม่ใช่นะกุ้งยังไม่ตายนะสดมาก
ใช่ มือสั่นหรือกุ้งเต้นเนี่ยเต้นเต้นยังไม่ตายสดมากอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจิ้มไปจิ้มถูก
เดี๋ยวเอานี่นี่นี่
อ่าอันนี้นี่นี่เขาอยู่นี่ อ่ะอุ้ยคุณสาม
ไม่เป็นไรผสมเลยนะ
คุณเป็นคนทานสามน้ำ
ใช่ อืม
โอ้ยเนี่ยแพลทินัมมันต้องเป็นแบบนี้
สดมากครับคือแบบว่ากุ้งเนื้อนุ่มมาก
อ่า ใช่
หวาน
นี่แต่ถ้าแบบใครจะแบบรวมรสนะก็นี่เลยเขาเรียกเนื้อปลาแบบค็อกเทลเล็กๆอ่ารวมทั้งหมดนะเออขออนุญาตนะครับคุณคิว
เนื้อปลาแบบว่ารวมทุกอย่างนะครับผมอันนี้ อ่ะเอาเลยเป็นหอยปีกนกครับผมนี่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 
หอยปีกนก เป็นหอยปีกนกอ่า อ่า
นี่หอยปีกนกนะครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของแซลมอนเป็นตัวท้องเป็นตัวเนื้อปลาเนาะอันนี้อะไรครับทูน่าตอนนี้ว่าแตงโมไม่ใช่
แซลมอน ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นทูน่านะดูเนื้อ หนามากไม่ใช่นะใช่เหมือนแตงโมเลยนะครับ
หนามากหนามาก แต่อันนี้เอาจะบอกว่าอันนี้มากินอันนี้ว่าคุ้มแล้วนะคุณผู้ชม
คุ้มมากกับราคา
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเขาเรียกว่าแพลตินัมซาชิมิเซตนะครับเก้าเก้ากินไม่อั้นสองชั่วโมงเต็ม
แพลตินัมซาชิมิเซ็ตนะครับ ใช่นะครับ
จัดเลย กุ้งโบตันกุ้งโบตันกุ้งโบตันอันนี้เปล่าไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้ใช่ไหมไหนโอ
นี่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  ตอนแรกนึกว่าขนมเบื้องไส้เค็ม
<laughs> ใช่โอ
กุ้งโบตั้นคุณผู้ชม
ดูแบบ
นี่มันอะไรกันเนี่ยชีวิตทำด้วยอะไร
ดูเน้นมากนะครับ
คนแบบชอบกินน้ำจิ้มอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นผู้ดีนิดนึงใช่ไหมครับ
เป็นผู้ดีนิดนึงเปล่าขาดน้ำปลาไม่ได้
นิดนึงนะแค่นิดเดียว
กินทั้งเปลือกใช่ไหมใช่
<laughs>
เอ๊ะกินอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ แต่ก็กินกับช้อนง่ายกว่านะ
อืม อืมชอบกินกับปาก
อ๋อลืมไปครับว่าแบบคุณ ไม่
ทางนี้
<laughs> เนื้อวากิวย่างใบใบโฮบะนะครับ
เนื้อวากิวก็คือย่างทั้งใบแบบนี้เลย
อ๋อ
อันนี้มันช่วยอะไรเครื่องความหอมเหรอหรือว่าเพิ่มความหอมอ๋อ
อ๋อมันความหอมให้กับตัวเนื้อวากิวนะ
ซึ่งไอใบไม้เนี่ย นำเข้ามาจาก อย่าให้เห็นนะเก็บตรงนี้อย่าให้เห็น
อ๋อจะ <laughs> ใบโพหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่
อ๋อไม่ใช่นะเป็นใบ
ใช่ ไม่ใช่นะ
ใบโฮบะนะครับนะไม่ใช่ใบโพนะ
ใบโฮบะโอเค ก็คือเอาเนื้อไปย่างบนใบผัดแล้วก็ความหอมมันจะหอมได้เลยต้องกลับใช่ไหม
นี่ใช่ แล้วมีความหอมของใบ
อ๋อ
โฮบะ
อ๋อก็สุกเอาแบบไม่ต้องไม่ต้องสุกมากแล้วก็ม้วน
อ๋อเป็นแบบว่า
พี่อย่าบอกนะที่ม้วนเสร็จแล้วกินได้เลย
มีเดียมมีเดียมนิดนึงเนาะ
ต้องรอมันอีกนิดนึง อ่าโอ้ยโอ้โห สุโฮยเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะขอแบบให้มันสุกๆจริงๆเป็นคนชอบกินเนื้อดิบนะแต่ว่าขอความสุกตรงแดงๆนี่อีกนิดนึง
โอ้ย
นะเนี่ย อือ
นี
เฮ้ย่เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ
หอยเชลล์
เนื้อวัวนุ่มมากอุ้ยนุ่มนุ่มมากอร่อยมาก นี่แหละไปกินกับน้ำจิ้มนะพี่พี่
ใช่
ของพี่ทำอะไรครับ
นี่เลยนี่ครับคุณผู้ชมดู
อือ
หอยเชลล์ย่างสาเกนะดู
อือ
หอมมากเลย อืม ชอบมาก
ขออนุญาตนะคือ
คือแบบคือชอบที่
เป็นคนไม่ชอบแย่งใคร
มันสดนะแล้วแบบมันมีความนุ่มมากเลยนะครับชอบมาก อืม
ถึงก็พูดแล้วนะแล้วมีความสาหร่ายเนาะอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย ใช่แบบหอมมาก โอ้
อ่ะฮะ
เดี๋ยว
อาหารเหรอ หรืออะไรอาหารอาหารอุ้ยนี่อะไรอ่ะเขาเป็นชาบูใช่ไหม
ชาบูใช่
นี่คือรอบชาบูแล้ว
นี่มีสองน้ำด้วย
พันสองเก้ามีมีชาบูได้ด้วยเหรอโอ้โหมีสองน้ำน้ำหนึ่งคือ
ใช่ อันนี้เป็นน้ำชาบูน้ำใสนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสุกี้ย
ชาบูน้ำใส สกีกีสกีกีสกีกี
สุกี้ยากิ
สุกิยากิอย่าถูกหน่อย
สุโคย
สุโค่ยสุโค่ยถามใครพูดผิด
ใช่ไหม <laughs> อาสุโคยนะครับนี่
สุโค่ยถูกแล้วอ่ะ
ช่วงนี้เครียดนะเครียดที่แบบกินเยอะนะเครียด
เป็นแฟชั่น ดูปากเป็นแฟชั่นโอเค
อ๋อเป็นแฟชั่นนะ
เป็นยังไง
ทางนั้นไม่เป็นไรนะวันนี้
ทำไมครับ
นี่เลยแนะนำเลยนะฮะตัวนี้เป็นแชมพู Black Hair Dye นะครับตัวนี้เป็น
อ่ะฮะ โอ้ โดยไม่ต้องย้อมเหรอ
ใช่เลยเพียงแค่สระเท่านั้นเพียงแค่อันนี้มีสาม
อ่า
step นะครับผมง่ายๆเลยเพียงแค่สระแล้วก็รอเพียงแค่ห้านาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่า
อ่าฮะ อืม แล้วนะเปล่า
จบเลย
ดำเลย
ดำเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่
อันนี้ได้ข่าวว่าโปรโมชั่นเขาจัดนะครับราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทขวดหนึ่งนะครับ
สวยเลย ใช่สามร้อยเก้าสิบบาท
มีห้าร้อยมิลลิลิตร อ่ะสั่งซื้อได้ที่ไลลาเบลล่าช็อปนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้หน้าเพจนี้ขายของดีและของถูกมากๆต้องตามไปดูอ่ะแต่ตอนนี้ก่อนที่จะไปสระผมเดี๋ยวกินเสร็จไปสระผม
อ่า นะครับ ใช่ อ่ะตอนนี้
อ่ะแต่ตอนนี้เราลองกินเนื้อก่อนอ่า
มาทานกันดีกว่า มาแล้ว
อ่าทำไมล่ะนี่มันเนื้อ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้น้ำเดือดแล้วเขาบอกว่าวิธีการกินเนื้อให้อร่อยทำยังไงคุณคุณอีคิว
นี่เลยเดี๋ยวอันนี้เป็นเนื้อสันไหล่นะทุกคน
เนื้อเนื้อสันไหล่ หัวไหล่ตูดอันนี้เป็นช่วงไหล่
นี่เราขี้บ่านี่ขี้มาอย่างนี้
ชื่อแผ่นใหญ่มากเลยอ่ะขอ
อื
โอ้
ม
ขออีกรอบ
อ่ะ
<laughs> เป็นคนชอบไหลผ่านน้ำปกติไม่ค่อยอาบน้ำ
อ่านี
อ่า
่
เนื้ออะไรนะสันไหล่ใช่ไหม
เนื้อสันไหล่ใช่
เนื้อสันไหล่นี่
อ่า
นี่คุณผู้ชมแล้วนี่นะครับเราก็กินน้ำจิ้มแบบนี้เลยจิ้มเข้าไปนัวๆแบบนี้เลยนะครับนี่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 อืม
อืม
<laughs>
อย่านะคะอย่านะคะ
อืมอือหือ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  อือหือ อือหือเข้มข้น
อืม
หอมจริงมากเนื้อเปื่อยมาก เนื้อก่อนอร่อยมากเลย เนื้ออร่อยอ่ะ
อื ม
ถ้าบอกว่าเราอยากกินทอดต้องทำยังไงอ๋อ
ง่ายๆเลยนี่เลยนะแป้งโกกิ
อุ้ยเกือบขีดหน้าโกกิ โกกิ
นิดนึงนะเล่นใหญ่นิดนึงนะครับนี่แป้งโกกิเลยนะ
tie-in อีกแล้ว โกกิเอากุ้งไปชุบกับแป้ง
นี่ ใช่นี่เพราะวันนี้เรามีเรามีอาหารทะเลด้วยนะเราก็สามารถเอากุ้งเนี่ยมาชุบกับแป้งได้เลยแล้วก็จุ่มไปเลย
อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ จุ่มไปเลยเหรอจริงเหรอเฮ้ยแนะนำดีๆเดี๋ยวบ้านเขาไฟมันไม่ได้
ใช่ จริง ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ
คุณต้องใช้แป้งเนี่ยในการทำของทอด
อ๋อต้องจุ่มกับน้ำมัน
คือเอากุ้งมาคลุกเคล้าก็ผสมน้ำแป้งนี่เขามีเขามีเขามีรายละเอียดในการทำเนี่ยก็คือใส่น้ำใส่อะไรแล้วคนให้เข้ากันนะ
อ่า ใช่
แล้วคุณก็ไปหยอดเนี่ยทอดน้ำมันร้อนๆนะฮะ
อ่า
อย่างเมื่อกี้เรากินเทมปุระแบบนี้ต้องใช้น้ำมันร้อน่ๆใช้แป้งโกกิก็ดีแล้วก็กรอบด้วยเกาะตัวเหนียวแน่น
ใช ใช่ ใช่แล้ว อืม
กุ้งนี่กัดมาได้แบบกรอบกรอบเคยกินของกรุบกรอบไหม
เคยกินนะครับดังกรุบกรุบเลย
เฮ้ยแล้วที่แบบกรุบกรอบกรุบกรอบนี่คือหัวเข่าเหรอ
ไม่ใช่ฮะอันนั้นอันนั้นอันนั้นกระดูกนะฮะอันนั้นกระดูกนะไม่ไม่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นกระดูกอันนั้นกระดูกอ่ะก็แนะนำด้วยสำหรับแป้งตาโกกิโกกิ
อ่า นี่เลยนะครับโกกิ
อ่า คุณอีคิวเนื้อเราเยอะขนาดนี้นี่เรากินเราคุ้มจริงๆนะ
ว่าไงครับ คุ้มมาก
เนื้อที่นี่มันดียังไงนะ
ก็คือนี่เลยก็คือตัวนี้นะครับจะเป็น
อืม
Marble นะครับผมเป็นเส้นลายไขมันนะครับผมคือที่นี่ให้ถึงเจ็ดถึงแปดเลยนะผมเจ็ดถึงแปดเลยใช่ระดับเจ็ดแปด
อ๋อ ระดับเจ็ดแปดอ่าเขาบอกว่าระดับเจ็ดแปดมันดียังไงนะคุณอีคิว
ก็คือยิ่ง ลายไขมันเนี่ยยิ่งสูงเท่าไหร่ก็คือยิ่งความอร่อยมากเท่านั้นเลยนะครับผมและที่นี่ให้ระดับความอร่อย
อ่า เด้งมากเลยโอ้โห
เจ็ดถึงแปด เลย
อ่ะ
อร่อยมาก
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาทานที่นี่นะครับเขานี่เขาเปิดมาแล้วกว่า หก ปีนะ
ๆใช่ครับ
เราก็เปิดมาแล้ว สิบสอง สาขา ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาทานเนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มในช่วงมาตรการโควิด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าหลังช่วงมาตรการโควิดก็เปิดถึงประมาณ สี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
ใช่แล้ว
สั่งกลับบ้านก็ได้ทานที่นี่ได้ดีเขาบอกทานที่นี่ดีกว่ายังไงรู้ป่ะมันกินแล้วมันบริการมีบริการด้วย
ใช่คือพนัก
น้ำก็ฟรีทุกอย่างบริการดีมาก
ใช่แล้วพนักงานก็แบบว่ามา
ให้ความสำคัญแล้วเนื้อทุกคนเขาเขาเนื้อมันสดอ่ะอยากให้มากินที่นี่คือบริการฤดูเขาแอร์สบายอากาศสบายควันไม่มีกลิ่นรบกวนนะครับ
ใช่ อืม ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
สบายมากๆอ่ะ เอ้ย
เนี่ย
คุณใส่ทำไมเรายังไม่ได้เป็นโควิด
ก็ช่วงนี้มันโควิด
เดี๋ยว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 นี่มันแอบลายแบรนด์
ใช่ไหม
ลายกุชชี่แบบนี้ซื้อที่ไหนครับซื้อที่ไหนครับ
ใช่ ง่ายๆเลยที่ร้าน
ไลลาไบล่าช็อปเขามีทุกอย่างให้เลือก
ลาลาแบร์ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ลาลา
ห้าสี่อ่ะห้าสี่สามสอง
ลาเบล่าช็อป
อุ้ยอันนี้อันนี้ซื้อที่ไหนครับ
ร้านไลลาเบล่าช็อปนะครับผม
อ๋อ
มีสวยมาก
เขาบอกว่าเพจนี้มีสินค้าดีๆราคาถูกมากๆเข้าไปเลือกได้เลยนะครับ
ใช่
ลายแบรนด์แบบนี้นะกุชชี่ราคาเพียงแค่สองร้อยบาทมีห้าสิบชิ้นคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับแล้วไปติดต่อเขาในเพจเขาบอกว่าสินค้าขายดีมากพร้อมจัดส่งฟรีอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ฟรีมีค่าจัดส่งห้าสิบบาททั่วประเทศ
อืม โอ้ถูกมากนะทั่วประเทศ
ถูกมาก แม้มีหลากหลายด้วยมีให้เลือกนะตามไปดูกันได้ในลาเบล่าช็อปนะครับที่นี่ยังไม่พอนะจ๊ะเขามีบริการซีฟู้ดด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีหอยนะครับหอยเด็ดๆนะครับชอบกินหอยไหมครับคุณอีคิว
อืมนี่
ใส่หอยเข้าไปอ่ามีกุ้งสดๆนะครับ
นี่มีกุ้งด้วย
อ่าตัวตัวไปครับตัว
ใส่ตัวไปเลยนะครับ
ใส่เสลี่ยมไปครับใส่เสลี่ยมลงให้ไวให้ไวให้ไวพี่รีบกินเร็ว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 น้ำลงนะครับพี่คิวใส่ไม่อยู่หม้อเลยนะครับคุณหม้อคุณใหญ่แล้วเหรอ
ใจเย็น ใหญ่มากครับอืม
ต้องพอตัวอ่ะ นี่นะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราพร้อมแล้วมันต้มแบบเดียวก็คือเดือดแล้วกินได้เลยกันอ่ะเนื้อเขาบอกว่าต้มมาขนาดนี้อ่ะเรามากินกันครับ น้ำจิ้มที่เนี่ย สุดอ่ะแล้วที่ใครจะกินซีฟู้ดกินเนื้อแล้วก็มีผักเครื่องเคียงให้ด้วยคุ้มเนาะ
อืม ใช่ คุ้มมาก
ไม่หลังพาพ่อพาแม่มากินพาญาติโกติกามากินจัดปาร์ตี้ที่ดีกว่าอิ่มมากเลี้ยงแบบว่าวันเกิดได้เลี้ยงเยอะกว่านี้
มาเลยอิ่มมากนะ ใช่ใช่
เลี้ยงเดียว
เนื้ออร่อยมาก เนื้อเขาหนาและนุ่มมากด้วยไม่เหนียวนะ
สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมเราต้องขอตัวลาไปทานก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องขอขอบคุณสถานที่และอาหารอร่อยแบบนี้นะครับกับร้านที่มีชื่อว่า
kouensushibar นะครับอืม
อืมแล้วก็จะบอกว่ารายการเลียขอบปากของเรานะ ไม่ธรรมดาทุกเทปนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอาหารที่แบบว่าเรียกว่าญี่ปุ่นแท้ๆนะที่พาคุณผู้ชมมากินต้องตามมากินกันนะครับถ้าเกิดมีร้านไหนแนะนำ inbox เข้ามาได้ทางด้าน Facebook และ
ใช่
YouTube อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพราะว่าเรากินเพื่อคุณผู้ชมจริงๆนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปกินเนื้อก่อนนะจ๊ะกับรายการที่มีชื่อว่าเลียขอบปากจ้า
เลียขอบปากนะครับ
นี่คุณผู้ชม
นี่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 
อร่อยข้างในยังไม่พอนะครับต้องซื้อกลับบ้านได้ด้วยเขาบอกมีบริการเดลิเวอรี่แต่ว่าเนี่ยเรามารับถึงที่
ใช่ ใช่แล้วนะครับผม
พอเรากินแล้วอร่อยมากเราไปฝากไว้ที่บ้าน
ใช่
ต้องขอขอบคุณนะครับร้านอาหารที่นี่นะครับที่มีชื่อว่า
ร้านโคเอ็นครับผมชาบูแอนด์ซูชิบาร์นะครับนี่เลย
กลับอร่อยที่บ้านต่อเลยนะครับและอย่าลืมดูติดตามรายการเลียขอบปากของเรานะครับไปนะครับ
ไปแล้ว